สวัสดีค่ะ มื้อนี้เมียหมวดสิพามาเที่ยววัดของพี่นางสิริพรเนาะค่ะ
เปิดบุญ
ทางบ้านดอน
สวัสดีค่
เปิด
กอยแหม
ะ
วาสนา
ค่ะ ออก ออกมาจาก
เมียหมวด
เปิดดวง
เอ่อทาง
พาเที่ยวชมวัดสิริ
จิต
อุดร
พรเด้อค่ะ
แล้วมาทางบ้านสำเภา
เปิดดวงใจ
พญานาคค่ะ
สิชื่อหมู่บ้านดอน
เปิดดวงแก้ว
พญานาค
กอยนะค่ะ
ดวงตา
กุศลนะคะ
บ่เกินยี่สิบกิโลน่ะค่ะ
เบิ่งค่ะ
ของลูกของหลาน
พามาชมวัดเนาะค่ะ สวยสวยค่ะ
ให้สว่างไสว
องค์พญานาคก็ตัวใหญ่เลยค่ะ
นี่ค่ะ
ขอองค์พระศิวลี
เบิ่งองค์พญานาคท่านเด้อค่ะ องค์พญานาค
เปิดลูกใหญๆแก้วแหวนเนื่องดอง
องค์พ่ญานาคเพิ่นเพิ่นลำโตเพิ่นยาวยาวค่ะ ยาว
ให้ไหลเนื่องนอง ไหลมาเทมา
ยาวค่ะ
มานิมามะ มะอะปู มะปูปา
โอ้โห องค์ ลำตัวองค์ดำและองค์ทองค่ะ
ไหลมาเทมา มาเข้ากระเป๋า
สวย
ของลูกของหลาน
สวยนะคะ ท่านยาวมาก
ให้ลูกหลาน ได้เป็นเจ้าเข้าเจ้าของ
ท่านยาว
เงินหมื่น เงินแสน
นะคะ องค์ท่านยาวมากค่ะ ตกแต่งองค์ท่านยาวค่ะ ลำตัวองค์ท่านยาว สีเขียว ลำตัวท่านลำตัวท่าน เขาท่านโค้งสวยนะคะ สวยงามค่ะ สวยงามจริงๆค่ะ องค์ท่าน
ค่ะมาถึงแล้วก็เชิญนางนี้นะคะเมื่อบูชาดอกไม้ค่ะไปกราบไปไหว้ ไปขอพ่อหลวงปู่ยานะคะ องค์ปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาเชิญนางนี้ได้ไปค่ะไปกราบไปไหว้ ไปขอพ่อหลวงปู่ยานะคะ องค์ปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาเชิญนางนี้เลยค่ะ
สีสุ
ค่ะเชิญทางนี้ได้เลยนะคะ
แล้วก็วันที่ยี่สิบสามตุลาที่จะถึงนี้เด้อค่ะ วัดของเอื้อยนางพี่สิริพร เอื้อยสิริพรเพิ่นก็สิเฮ็ดบุญกฐินเด้อค่ะ เป็นกฐินสามัคคีค่ะ ในวันที่ยี่สิบสาม ถ้าผู้ใดมีโอกาสมาทางอุดรก็อย่าลืมไปร่วมงานกฐินนำเพิ่นเด้อค่ะ วัดเพิ่นยังงามและสดใสอยู่เพราะมันเป็นวัดใหม่ค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ